สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้มาในโอกาสพิเศษนะคะ บางท่านอาจจะบอก เอ๊ะ ดวงรายเดือนปกติจะไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าแบบนี้ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เอ่อ เนื่องจาก ช่องของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า นี้นะคะ ครบรอบ เก้า ปีแล้วนะคะ เราเดินทางกันมาไกลมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังต้นคลิปในการเกริ่นหรือความในใจของกิ่งฟ้าสามารถกดสคริปต์ข้ามไปคำทำนายได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจะเขียนนาทีเอาไว้ด้านล่างเลยนะคะะก็ขออนุญาตบอกความในใจก่อนนะคะ กิ่งฟ้าต้องขอบคุณแฟนช่องที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนช่องไม่มีคนแบบให้กำลังใจหน้าไมค์หลังไมค์หรือติดตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็คงไม่มีการทำคลิปตลอด เก้า ปีที่ผ่านมากิ่งฟ้าถือว่าเดินทางมาไกลกว่าที่ตัวเองคิดเยอะเลย คิดว่าตัวเองจะทำได้ไม่กี่ปีแล้วก็แบบล้มเลิกกันไป แต่สุดท้ายมันเดินทางมาใกล้จะสิบปีแล้วอะทุกคน มันมันเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายตัวเองไปมากเลยนะคะ กิ่งฟ้าขอบคุณหลายๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่บางท่านอาจจะติดตามมาตั้งแต่ต้น บางคนอาจจะเพิ่งมาติดตามประมาณ ห้าหก ปีหลัง หรือเพิ่งมาติดตามไม่นานนี้ หรือเพิ่งมาติดตามวันนี้กิ่งฟ้าก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ กิ่งฟ้าเหมือนแบบทำคลิปตรงนี้ กิ่งฟ้าเชื่อว่าการส่ง พลังงานดีๆกำลังใจดีๆทำให้จิตของหลายๆคนที่มาดูคลิปอะค่ะถ้าคุณถูกจริตหรือพลังงานจูนกับกิ่งฟ้าได้ก็จะเข้าใจในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดนะคะมันก็มีทั้งคนที่แบบไม่ถูกจริตกับกิ่งฟ้าคือไม่ชอบกิ่งฟ้าเลยอ่าหรือกับคนที่ชอบเลยมันจะเหมือนซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้าเข้าใจเพราะว่ากิ่งฟ้าไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักกิ่งฟ้าได้นะคะ แต่กิ่งฟ้าถือว่าใครที่ดีกับกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าให้ความสนใจผู้นั้นมากกว่าใครที่ไม่ดีกิ่งฟ้า ignore <laughs> เพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตนะคะกิ่งฟ้าให้คุณค่ากับคนที่เขาเห็นคุณค่าเราดีกว่านะคะก็เลยอยากอวยพรให้คนที่ดีกับกิ่งฟ้าหรือเป็นแฟนช่องที่ติดตามกันมายาวนานมากๆมีความสุขมีความเจริญแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็มีทั้งคนรักคนเมตตาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาขอให้มาลายสิ้นไปนะคะเราด้วยกันทั้งกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะร่วมเฮงตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยกันนะคะกิ่งฟ้าก็บอกตรงๆนะคะว่าการทำช่องมันมันเหนื่อยมากค่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามาอัดแล้วก็ลงทันทีไม่ใช่มันผ่านกระบวนการการคิดการทำนายดวงการตัดต่อแบบใส่ไตเติ้ลหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ลงคลิปอัปโหลด Publish เผยแพร่ คือจะบอกว่าหลังบ้านกิ่งฟ้าเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจริงๆนะคะแต่ทุกครั้งที่เห็นกำลังใจมันหายเหนื่อยทุกครั้งเลยอ่ะมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่า มีกำลังใจในการทำต่อไปนะคะทุกคนอาจจะเห็นด้านหน้ามันดูสุขสบายแต่ข้างหลังก็บอกเลยว่ามันก็เหนื่อยในการทำงานมันเป็นเรื่องปกติกิ่งฟ้าถึงบอกทุกๆคลิปเสมอว่าไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยแล้วค่ะมันเหนื่อยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยแบบนี้ตลอดนะคะแล้วก็ ในในส่วนของการทำคลิปเนี่ยมันก็มีบ้างที่กิ่งฟ้าแบบอยากทำต่อบางทีก็เบิร์นเอาท์หมดกำลังใจมันเป็นมนุษย์อะค่ะกิ่งฟ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันที่ก็รู้สึกนะคะบางทีแบบเอ้ยอยากทำแต่บางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปทำไมอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำถามในหลายๆครั้งเกิดขึ้นนะคะแต่วันเนี้ยณวันเนี้ยกิ่งฟ้ายังทำคลิปต่อไปแล้วก็ยังอยากทำต่อไปแต่กิ่งฟ้าก็พูดตรงๆว่าไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ที่กิ่งฟ้าจะหยุดทำคลิปเพราะว่ากิ่งฟ้าก็คิดว่ากิ่งฟ้าคงไม่ได้สามารถแบบถ้าแบบอายุเยอะมากๆกิ่งฟ้าคงไม่ไหวในการแบบพูดยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าวันนี้จะทำให้ดีที่สุดแล้ววันไหนที่กิ่งฟ้าไม่ได้ทำคลิปต่อไปกิ่งฟ้าก็เชื่อว่ามันมีแบบ generation อีก generation ขึ้นมาที่แบบ คุณอาจจะเจอคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าเนี่ยคำปรึกษาทางจิตวิญญาณอะไรต่างๆที่ดีนะคะ เอาเป็นว่ากิ่งฟ้าไม่รู้จะทำคลิปต่อไปอีกกี่ปีนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะทำให้เต็มที่สำหรับแฟนช่องทุกๆท่านที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆเลยนะคะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะคลิปวันนี้จะเป็นดวงสิบสองราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะะก็ทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยขอให้คุณดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะฉะนั้นดูดวงต้องดูอย่างมีสตินะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครอาจจะรู้สึกอยากปรับในเรื่อง speed ความเร็วการพูดของกิ่งฟ้านะคะในปุ่ม YouTube จะมีปุ่มฟังเฟืองอะค่ะอยู่ด้านขวามือของคุณอาจจะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าบางคนถ้าอยากฟัง speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าอยากฟังเร็วขึ้นหลายท่านมากปรับเร็วขึ้นไปอีกสุดยอดมากนะคะหรือบางคนเนี่ยอยากฟังช้าลงก็สามารถกด speed ให้ช้าลงได้นะคะมันจะหมดปัญหาและดราม่าเกี่ยวกับเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้านะคะเพราะว่า YouTube อ่าเขาอ่าเขามีมีมาให้อยู่แล้วอะค่ะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบสามารถไปคลิกดูได้นะคะะตอนนี้นะคะเราไปฟังคำทำนายดวงกันเลยดีกว่านะคะเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเรามาดูโดยภาพรวมกันเลยนะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ราศีมีน Innocence Understanding Spiritual practice The Star The Sun Wow The Sun The Star ขึ้นมาหมดเลยนะจ๊ะ Nine of Pentacles Knight of Pentacles The Strength The World Seven of Swords Three of Cups Nine of Wands The Wheel of Fortune Four of Swords Ace of Pentacles โอเค โดยภาพรวมเป็นอย่างไร ในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าขอเตือนเลยนะคะ มันจะเกิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่สิ่งที่ต้องเรามาระวังคือในเรื่องการสื่อสารการเจรจานะคะ หรือเอกสารสัญญาต่างๆ เรามาระวังเรื่องการผิดพลาด โดยเฉพาะพวกเงินเรื่องทองเรื่องเอกสารตัวเลขต่างๆ ตรวจทานดีๆ หรือว่าบางคนจะทำธุรกิจร่วมหุ้นอะไรกับใคร มันต้องมีสัญญาและอักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ ฉะนั้นทุกเกี่ยวกับเรื่อง paperwork อะไรต่างๆ ระวังให้ดี หรือการสื่อสารการพูดพิมพ์แชทคุยทุกชนิด เดือนนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ มากๆเลยนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือมันอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่ามันมีการจบลงจากอะไรบางอย่าง และเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีเซนส์ในการดำเนินชีวิตมากขึ้น เซนส์ในการที่เหมือนแบบเรามองคนออกมากยิ่งขึ้นว่าใครมาดีไม่ดี มันอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์จากสิ่งที่เราเคยผ่านมาเคยพบเจอประสบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยถ้าคือสมองคุณจะโลดแล่นในช่วงเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีคนคอยสนับสนุนดีมากๆกว่าเดิมนะคะ ถ้าถ้ามองในแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งใครที่ทำพวกข้าราชการเป็นอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้ว หรือว่าเป็นงานบริษัท หรือว่าอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวต่างๆ หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น บริษัทข้ามชาติจะเด่นเด่นมากๆ หรือขายของที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นประโยชน์ หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการแบบต้องพิสูจน์อาชีพที่ต้องพิสูจน์ให้กับผู้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะดีเป็นพิเศษนะคะ คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอาจจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดวงของคุณค่อนข้างเหมือนเป็นดาวเด่นประกายเลย แล้วก็มีความสว่างรุ่งโรจน์นะคะเนี่ยคือ The Sun ขึ้นมาขนาดนี้นะคือความสดใสความรุ่งโรจน์นะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันต้องใช้ความคิด มันอาจจะแบบปวดหัวเหมือนแบบคนเราเวลาทำงานบางทีมันมีอาการเครียดบ้างมันปกติเหมือนเราแบบอยากจะตั้งใจทำอะไรให้มันเต็มที่มันเลยแบบ เหมือนเหมือนแบบตั้งใจมากเกินไป คือจริงๆตั้งใจเป็นเรื่องที่ดี แต่บางที perfectionist คือตึงไปมันไม่ดี ต้องหย่อนลงมาบ้างถึงจะดีนะคะอ่าเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวบางทีต้องเรามาระวังเรื่องอาการไมเกรนปวดหัวปวดศีรษะออฟฟิศซินโดรมหรือว่าพวกเส้นประสาทต่างๆที่มันเกี่ยวกับบริเวณด้านบนเป็นต้นไปนะคะอ่าแต่บางท่านในเดือนนี้อาจจะมีการเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่ทำคลินิกเข้าศัลยกรรมเป็นได้หมดเลยนะคะก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะแต่ต้องเลือกหมอที่ไว้ใจได้หรือแหล่งที่ไว้ใจได้นะคะศึกษาดีๆแล้วกันนะคะอืมแล้วก็ในช่วงของช่วงนี้เนี่ย คือไพ่ขึ้น The World ขึ้นมา คือใครคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปเรียนทำงานต่างประเทศ หรือว่าพวกสื่อออนไลน์ดีทั้งหมด มันคือมันย้อนกับคำพูดเดิม คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาโซเชียลเด่นมากนะคะ คุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดข่าวดีเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณ เป็นเรื่องแบบว่าบางคนอาจจะแปลว่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์ไปร่วมงานมงคล หรือเรามีงานมงคลมีงานบุญเองก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะหาเงินได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นได้ว่าคุณต้องมีการพักผ่อนบางคนนะคะ เหมือนแบบว่าหยุดอะไรเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ หยุดเพื่อหางานใหม่ หยุดเพื่อเริ่มต้นงานใหม่หยุดเพื่อทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ เป็นได้หมดเลยเหมือนเหมือนบางคนอาจจะแบบถ้ามองอีกแง่มุมนึงบางคนบอกว่ากำลังจะเกษียณอายุ ฉันกำลังจะไปทำแบบธุรกิจเล็กๆ เพื่อให้เราไม่เบื่อในช่วงเกษียณอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ก็เป็นได้เพราะว่าพลังงานขึ้นการหยุดพักบางคนบอกว่าเอออาจารย์คะหนูโดนโดนพักงาน คือต้องบอกแบบนี้นะมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราโดนแบบไหนนะคะ แต่พลังงานขึ้นเหมือนการหยุดพักเพื่อไปเติมเต็มอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือหยุดพักเหมือนแบบไปแบบ summer บ้างแบบหยุดพักเพื่อไปพักสมองไปรับพลังงานด้านบวกจากธรรมชาติบ้าง ใช้ธรรมชาติบำบัดบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมว่าไพ่เรื่องการที่จะบอกอะไร ในเรื่องการงานช่วงนี้เนี่ยกิ่งฟ้าจะบอกว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันควบคุมคนอ่ะควบคุมคุณอ่ะหมายถึงว่า อาจจะมีแบบ เอ่อเขาอาจจะบอกวางโปรเจกต์ต้องเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้มันอาจจะมีความกดดันเกิดขึ้นได้แต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำสำเร็จแน่นอนเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าการเร่งการเร่งรีบการทำอะไรให้เกิดความสำเร็จสำเร็จแน่นอนนะคะเอาพูดตรงๆเหมือนหางจุดตูดเหมือนกันนะแบบว่าพอจะใกล้เสร็จโหเร่งสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือคุณอาจจะแบบว่าต้องอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้อยู่ในกฎที่วางไว้รู้สึกว่าบางทีบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดในบางเรื่องก็ได้ที่รู้สึกว่า ฉันคิดแบบนี้แต่ทำไมไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถได้ดั่งใจเราทุกอย่างต้องคิดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าองค์กรนี้มันไม่เหมาะกับเราแล้วจะเปลี่ยนองค์กรก็หางานใหม่ที่รองรับเราก่อนแล้วค่อยออกนะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่าเออรู้สึกว่าบริษัทของตัวเราเองบางคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนต้องมีการเปลี่ยนทีมหรือว่าเอ่อเปลี่ยนคนทำงานบ้างก็ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะไม่เช่นนั้นมันก็จะอยู่แบบเดิมแต่ไพ่ขึ้นดีนะพอใบสุดท้ายสำหรับเรื่องการงานไพ่ขึ้นหมดทุกหมดโศกนะคะมันอาจจะแปลว่ามีการจบโปรเจกต์หรือจบการทำอะไรบางอย่างลงนะคะและเริ่มต้นสิ่งใหม่จริงๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคือมันอาจจะมีคนที่อิจฉาริษยาเราหรือว่าสกัดดาวรุ่งหรือศัตรูหมู่มารแต่ถามว่าเขาทำอะไรเราได้ไหมมันก็เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มันอาจจะแบบมามาอยู่เคียงข้างเราอยู่แต่ทำอะไรเราไม่ได้นะคะต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่า พวกนี้มันอาจจะบางทีเราไปสร้างศัตรูโดยไม่ได้ตั้งใจหรือเราไปสร้างมันเองนั่นแหละมันเลยทำให้เกิดปัญหาแต่บางทีเขาแบบเราไม่ทำอะไรให้เขาแต่เขาแค่แบบไม่ชอบการทำงานของเราหรือว่า แบบไม่ชอบในสิ่งที่เราทำอ่ะเราไม่ต้องไปใส่ใจถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราเองไม่ได้แบบเอ่อไปฆ่าใครตายเราเราไม่ได้ขอเขากินน่ะเออต้องพูดตรงๆอย่างนี้นะคุณเองก็ไม่ต้องใส่ใจให้เขาเป็นแค่สุนัขเห่าข้างทางอันนี้อาจจะพูดตรงแรงนะแต่มันเป็นเรื่องจริงให้มองแบบนี้บางสิ่งบางอย่างเราใส่ใจทุกคนไม่ได้เราเก็บความคิดของทุกคนมาคิดไม่ได้จะทำให้ทุกคนพอใจเป็นไปไม่ได้นะคะมันมีทั้งคนรักเราแล้วคนไม่รักเราเป็นเรื่องปกตินะคะกิ่งฟ้าก็เจอประจำแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราเองถ้าเรามองว่าเราไม่ได้ขอใครกินหรือเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าใครทำยังไงได้แบบนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณน่ะมีคอยผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยเอ็นดูคุณคอย back up คุณอยู่คุณจะกลัวอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยนะคะฉะนั้นเรื่องการงานของคุณนะคะกิ่งฟ้ามองว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือว่าการเริ่มต้นใหม่หรือมีโอกาสที่บางท่านอาจจะต้องละทิ้งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็เป็นได้แต่โดยภาพรวมก็คือคุณสามารถที่จะทำต่อไปได้นะคะสำหรับการการเรียนการเรียนนะคะช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมันเป็นพลังงานของการที่บางคนอาจจะบอกว่าเออ อยากจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาอวยพรอวยชัยเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กิ่งฟ้าจะบอกว่ามันอยู่ที่ความพยายามของคุณมากกว่าไปขอมันก็คือกำลังใจแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะกิ่งฟ้าจะบอกว่าอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นบางคนกำลังกำลังสอบเพื่อเข้ามหาลัยนู้นนี่นั้นอะไรเงี้ยถ้าที่ไหนมันเหมาะสมกับเราหรือเราสอบได้หรือมันเป็นสมควรที่จะเป็นของเราไม่มีเหตุบังเอิญหรอกค่ะที่เราได้มามันก็จะเป็นของเราแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เท่านั้นเองนะคะในส่วนเรื่องของการเรียนเนี่ยคือพลังงานขึ้นว่าถ้าใครอยากจะเรียนภาษาเพิ่มเรียนอะไรบางอย่างเสริมเข้าไปเรียนได้เลยดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึง ในเรื่องการเรียนการศึกษาช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นว่าคุณจะได้แสดงแบบศักยภาพและพรสวรรค์ของคุณได้มากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณจะค้นพบพรสวรรค์ของคุณหรือค้นพบว่าเราเก่งอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องการเงินการเงินกิ่งฟ้าบอกเลยว่าเดือนนี้ของคุณไม่น่าเป็นห่วงอะไรไพ่ขึ้นบริวารและไพ่ขึ้นเทวดาประจำตัวนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นแบบเรื่องเงินเรื่องทองถ้าคุณโฟกัสในเรื่องการทำเงินเรื่องการทำมาหากินเดือนนี้เงินจะสร้างได้ดีมากๆนี่เงินเข้ามาสะพัดเลยอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตจากความสามารถย้ำนะคะว่าจากการที่เราลงแรงลงมือทำความสามารถของเราเงินจะเข้ามาดีมากๆแล้วก็รวมถึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินเดือนนี้คือค่อนข้างโฟลว์ดีหรือว่าถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมมันมีถ้าจะหมดมันจะหมดเงินไปกับเรื่องสุขภาพหรือว่าหมดเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนในครอบครัวหรือสุขภาพของ สรรพสัตว์นะคะหรือว่าจะหมดไปกับเรื่องการซ่อมแซมอะไรบางอย่างนะคะแต่มันเหมือนหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นมากกว่านะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทต้องพูดเลยนะว่าเดือนนี้โสดแล้วรวยโสดแล้วคุณสามารถโฟกัสในเรื่องการทำงานทำมาหากินไม่มีความรักไม่มีความทุกข์นะคะมองในแง่นี้แต่ถ้าไม่มีเงินไม่มีงานเป็นความทุกข์ได้ <laughs> เดี๋ยวเรารอลุ้นเดือนถัดไปไงไม่เป็นไรตอนนี้โสดไปก่อนอ่าโสดแล้วโสดสวยๆไปก่อนนะคะโสดสวยๆแล้วหล่อไปก่อนให้คนเขาเสียดายเล่นนะคะเพราะช่วงนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าคนที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคนที่ยังไม่ใช่นะคะหรือว่าตัวบางคนอ่ะเพิ่งอกหักมาเพิ่งเสียใจจะหาใครมาแทนที่ก็ไม่ควรนะคะอย่าหาใครมาเป็นเหมือนเป็นหนึ่งตัวตายตัวแทนก็ไม่ควรนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมไพ่ขึ้นเลยว่าภาพลวงตามันหมายถึงว่าอะไรไม่คุณหรือเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันยังไม่ใช่ของกันและกัน ถ้าคุณเจอคนที่ศีลเสมอกันจริงๆคุณจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรกันมากมายแต่ถ้าคุณคุยแล้วรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนเยอะมากเปลี่ยนเยอะมากๆอะค่ะมันน่าจะไม่ใช่อ่าอาจจะต้องเป็นคำว่า next station next station นะคะ next next คน <laughs> next next girlfriend boyfriend คือแบบถัดไปสถานีถัดไปได้เลยนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้ายังเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคนอื่นที่เข้ามาคุยที่เหมาะสมกับเราแต่ต้องบอกแบบนี้ถ้าบางคนบอกว่าคุยมากกว่าหนึ่งคนต้องเลือกคนที่เราอยู่แล้วเราแบบรู้สึกสบายๆเอ่อไม่รู้สึกแบบกดดันไม่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนเยอะเกินไปต้องฝืนตัวเองคนนั้นแหละให้เลือกคนนั้นนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เนี่ยขอให้คุณเองนะคะเรามาระวังในเรื่องของคำว่าปิดบังซ่อนเร้นหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่พูดไม่หมดพูดไม่จริงถ้าสมมติว่ามีนะแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อก็ไม่ได้มีการโกหกหรือมีการปัญหาอะไรเกี่ยวกับการแบบปิดบังอะไรเลยก็ไม่ต้องสนใจคำทำนายนี้ก็ถือว่าคุณยังรักกันดีเพราะว่าไพ่จริงๆไพ่ขึ้นคำว่าเหมือนแบบหลวงปู่ทวดอ่ะก็คือความรักของคุณปลอดภัยดีไปต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้าใครมีเรื่องลับลมคมในมีเรื่องที่แบบโกหกที่เป็นเรื่องรุนแรงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นเรื่องดักดักระวังการมีปัญหากันถึงขั้นเลิกลากันได้เลยนะคะกิ่งฟ้าไม่อยากพูดคำนี้นะแต่มันอยู่ที่การกระทำทั้งตัวคุณและตัวเขานะคะว่ามันจะเป็นบทพิสูจน์ว่าจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นนะคะสุขภาพเนี่ยอยากให้คุณ ระมัดระวังในเรื่องของการที่แบบความเครียดความกดดันระมัดระวังเรื่องดวงตาสายตาเปลี่ยนค่าสายตาตาแบบตาแห้งตากุ้งยิงหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องระบบสายตาหรือบริเวณด้านเนี้ยขึ้นไปข้างบนให้ระวังนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็ระมัดระวังอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกอาการความดัน คอเลสเตอรอลอาหารการกินที่ไขมันสูงต่างๆด้วยนิดหนึ่งนะคะการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแต่อย่าลืมทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่เป็นธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายทำเท่าที่เราไหวแล้วก็ทำบุญนอกบ้านให้ทำกับอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าอยากทำแต่ถ้าอยากจะทำตามที่กิ่งฟ้าบอกแนะนำเลยนะคะในเดือนนี้เนี่ยอยากให้คุณทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกถวายพวก เทียนให้กับวัดอะค่ะธูปเทียนให้กับทางวัดหรือที่ไหนที่เหมือนเขาต้องการธูปเทียนถวายซะเหมือนเพิ่มแสงสว่างอะค่ะแล้วก็ทำค่าน้ำค่าไฟหรือว่าถ้าเราไปวัดนะคะ ถ้ากิ่งฟ้าเวลากิ่งฟ้าเหยียบเข้าไปในวัดอะกิ่งฟ้าจะหาเลยว่าที่ไหนมีค่าน้ำค่าไฟจะหยอดไปแบบห้าบาทสิบบาทก็ได้หรือมากกว่านั้นแล้วแต่คุณตามกำลังที่เราโอเคเลยและและที่สำคัญชำระหนี้สงฆ์ถ้าไม่มีชำระหนี้สงฆ์คือค่าน้ำค่าไฟไปแต่สำคัญที่สุดเอาชำระหนี้สงฆ์ก่อนแล้วก็เป็นแบบถ้ามีค่าน้ำค่าไฟด้วยก็ทำด้วยจะยิ่งดีนะคะทำตรงนี้เลยนะต้องต้องทำนะคะเวลาเราแบบเดินก้าวไปในวัดอะชำระหนี้สงฆ์สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอนะคะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละเก้านาทีถ้าทำได้นะคะจะยิ่งดี ห้าถึงเก้า นาทีนะเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มเป็นใบสรุปดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอู้ไพ่ขึ้นพระอุมาเทวีว้าวเลิศมากแม่ ท้าววิรุฬหก พระศิวะ ว้าวโอเคไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะคืออ่ะต้องบอกแบบนี้นะเพิ่มเติมนะถ้าใครที่ทำอาชีพที่อาจจะเป็นแบบพวกแนว entertain ร้องเพลงนักแสดงนักแต่งเพลงครีเอทีฟการจินตนาการดีมากๆนะคะคือเดือนนี้เป็นเดือนของคำว่าอุดมสมบูรณ์เป็นเดือนของการที่แบบคุณมีอำนาจมีบารมีถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกมีได้นะคะหรือรับน้องหมาน้องแมวมาก็มีได้หรือวางแพลนที่อาจจะมีบุตรมีลูกก็ปรึกษาแพทย์เท่านั้นเองมีโอกาสที่จะมีสูงนะคะแต่ช่วงนี้ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงในเรื่องสุขภาพร่างกายระวังน้ำหนักขึ้นอาหารการกินบางคนบอกว่าดูไปกินไปในช่องกิ่งฟ้าไม่ว่ากันแต่ต้องควบคุมนิดนึงละกัน <laughs> อย่าไปทานดึกมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะอ้วนนะเออแล้วมันมันแบบโรคอย่างอื่นมันจะถามหานะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าสมัยก่อนที่อ้วนขึ้นเพราะแบบนั้นแหละค่ะทานผิดเวลานะคะระวังนิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็ในเรื่องของคือจะบอกว่าคุณมีอาวุธครบมือเลยคุณเก่งหลากหลายด้านมากๆเห็นไหมพระแม่พระแม่อุมาเทวีมีอาวุธครบมือเลยคือคุณสามารถจัดการทุกปัญหาได้แล้วก็จัดการด้วยสติและปัญญาและอำนาจบารมีของคุณนะคะคุณคุณมีดีอยู่ในตัวนะคะแต่อย่าไปหลงระเริงกับมันนะแต่ให้รู้ไว้ว่าเออเรามีความเก่งความดีในตัวหรือบางคนอาจจะได้รับการชื่นชมได้รับรางวัลเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตคือจะบอกตรงๆนะราศีมีนเนี่ยไพ่ขึ้นแบบเป็นเหมือนความความสำเร็จอะค่ะขึ้นเหมือนอะไรบางอย่างที่มันเป็นดั่งใจสมความปรารถนาแล้วก็ในเรื่องการเรียนการศึกษาก็เด่นนะคะในเรื่องการอ่าน หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องหนังสือต่างๆความรู้บทความดีมากๆใครเป็นนักเขียนก็ดีนะคะใครเป็นแบบกำลังศึกษาเล่าเรียนอะไรบางอย่างหรือต่อยอดทางธุรกิจต่างๆเพื่อศึกษาดีทั้งหมดหรือใครเป็นแบบพวกอาชีพต้องเดินทางแอร์โฮสเตสนักบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีนะคะเพราะว่าพลังงานดวงของคุณมีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอยู่แล้วเป็นทุนเดิมและแปลกอะไรรู้ปะ understanding เป็นดวงตาพระพิฆเนศใช่ไหมพระศิวะคุณเห็นอะไรไหม ดวงตาปะเห็นเหมือนกันใช่ปะอ่านะแปลว่าคุณมี sense มากยิ่งขึ้นแต่เราเราต้องมีสตินะ sense บางคนเนี่ยชอบคิดว่า sense เรามองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันมีสิ่งอย่างแบบเขาเรียกว่ามโนกั้นอยู่ตรงบางๆเส้นบางๆนะเห็นจริงๆหรือมโน นะคะแต่กิ่งฟ้าอยากให้คุณเป็น sense ในเกิดในการดำเนินชีวิตมากกว่า คุณมี sense ตรงจุดนั้น คุณจะรู้ว่าใครมาดีมาไม่ดี คุณสามารถจัดการกับคนคนนี้ได้ว่า สมมติเราเป็นหัวหน้าคน ฉันจะ put the man in the right job อะฉันจะเอาคนนี้ไปทำยังไงดีนะ ต้องจัดการยังไง ต้องควบคุมคนนี้ยังไง ต้องพูดยังไงให้เขาเชื่อฟังเรา คือกิ่งฟ้าจะบอกคุณมี sense ตรงนี้มากขึ้น แล้วก็คุณก็จะรู้อะไรควรทำไม่ควรทำแล้วก็รู้ในทิศทางต่างๆ ว่าเอ้ยฉันจะต้องขยับขยายไปทางนี้หรือไม่ทำตรงนี้ดี คุณจะตัดสินใจ ได้เก่งมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องห่วงเลยโหพระศิวะขึ้นมาคือมันเหมือนว่าทุกอย่างมันสยบราบคาบราบเรียบได้หมดเลยนะคะ ทุกปัญหามันมีทางแก้สำหรับตัวคุณถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ก็ฝากสามใบเฮงๆเอาไว้มากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีน ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ได้ตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ